เรามาต่อกันในหัวข้อที่ ห้า คือการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอก มายังเส้นตรงที่กำหนดให้ อันนี้นะคะจะเป็นการสร้างทางเรขาคณิตในข้อที่ ห้า เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยอ่ะ เรามาดูกันก่อนก็คือกำหนดให้จุด P เป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกเส้นตรง เอ บี แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเส้นตรง เอ บี นั่นเอง แล้วก็มีจุด P อยู่ภายนอกอ่ะแล้วก็สร้างเส้นตรง พี คิว ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ให้จุดตัดคือจุด C ได้ดังรูปนี้นี่เองอ่ะเรามาดูในการให้เหตุผลกันดีกว่า ก็คือจะลาก เอ็ม พี เอ็ม คิว N เอ็น พี และ เอ็น คิว นะคะ อ่า ก็คือส่วนของเส้นตรงใช่ไหม ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อ่า เป็นสี่เส้นเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ็ม พี คิว เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ็น พี คิว มีความสัมพันธ์แบบ อืม มีความ สัมพันธ์แบบ ด้าน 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 นั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันก่อนว่ารูปสามเหลี่ยมที่เราพิจารณาตรงนี้เนี่ย คืออยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะ สามเหลี่ยม เอ็ม พี คิว ก็คือตรงนี้ อือฮึ แล้วก็สามเหลี่ยม เอ็น พี คิว ก็คือตรงนี้เนาะ แล้วเราบอกว่ามันมีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็คือมันจะมีด้าน เอ็ม พี กับ เอ็น พี เท่ากัน เอ็ม พี กับ เอ็น พี ใช่ไหม เท่ากัน อ่า แล้วก็มีด้าน มีด้านไหนอีก ด้าน เอ็ม คิว กับด้าน เอ็น คิว เท่ากัน แล้วก็โดยที่มี พี คิว เนี่ย เป็นด้านร่วม อ่ะ เรามาเขียนเหตุผลกันเลยดีกว่า เพราะ เอ็ม พี เท่ากับ เอ็น พี เหตุผลก็คือจาก การสร้าง จากการสร้าง ใช้ รัศมี ยาว เท่ากัน เนาะ อ่ะ ต่อมาตัวไหนอีก อ่ะ ก็คู่นี้เนาะ ก็คือ พี คิว ไม่ใช่ พี คิว สิ เอ็ม คิว เนาะ เอ็ม คิว เพราะ พี คิว เป็นด้านร่วม อ่ะ เอ็ม คิว แล้วก็ เอ็น คิว ซึ่งเหตุผลก็เหมือนเดิมเลย อ่ะ ขออนุญาต copy นะคะ อ่ะ ต่อมาง่ายละ ก็คือ พี คิว เท่ากับ พี คิว ทำไมถึงเท่ากันเลย ก็คือส่วนของเส้นตรง พี คิว เนี่ย เป็นด้านร่วม อือฮึ อ่ะ จะได้ มุมที่หนึ่ง อ่ะ ไหน มุมที่หนึ่งเท่ากับมุมที่สอง เนื่องจาก อ่ะ ขอ copy จากด้านบนเนาะ เพราะว่าเหตุผลเหมือนกันเลย คัดลอก อือฮึ ก็คือ ทำไมถึงเท่ากัน ก็คือ เป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากัน อืม ต่อมา เราพิจารณา รูปสามเหลี่ยม เอ็ม พี ซี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ขอเขียนใหม่ สามเหลี่ยม เอ็น พี ซี มีความสัมพันธ์แบบ มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน อ่ะ เรามาวาดรูปกันก่อน สามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ็ม พี ซี อ่ะ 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 เอ็ม พี ซี ข้อ ข้อไม่ ข้อไม่ อ่ะ เอ็ม พี ซี กับสามเหลี่ยม เอ็น พี ซี อ่ะ ขอวาดแค่ตรงนี้เนาะ อ่ะ ก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ อืม เราก็จะเห็นได้ว่า อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้อ่ะ เท่ากัน อือฮึ เรามาดูกันดีกว่า อ่า เพราะ เอ็ม พี เอ็ม พี ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะ ที่มันเท่ากัน เอ็ม พี เท่ากับ เอ็น พี อ่า เขียนอันนี้เขียนไว้จากการสร้างใช้รัศมียาวเท่ากัน อืม แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ว่าง อ่ะ ก็คือมุมเนาะ อ่ะ ต่อมาก็คือ พี ซี ที่ใช้ร่วมกัน อ่ะ ก็คือ พี ซี เท่ากับ พี ซี ก็คือ พี ซี เป็นด้านร่วม อ่ะ เราก็จะได้นะคะ จะได้อะไรเอ่ย อ่ะ เรามาดูตรงนี้ เห็นไหม เรามีมุมนี้กับมุมนี้ อืม เราก็จะได้มุมที่สามเท่ากับมุมที่สี่ เพราะว่าเป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการก็จะมีขนาดเท่ากัน แสดงว่าสองมุมนี้มีขนาดเท่ากัน อ่ะ แล้วเรามาดูว่ามันจะมีขนาดเท่าไหร่กัน อ่ะ เนื่องจาก เนื่องจากมุมที่สามเนี่ยบวกกับมุมที่สี่จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทำไมถึงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะมันคือขนาดของมุมตรงนะคะ อ่า แล้วจากที่เรากล่าวไว้ข้างต้นก็คือมุมที่สามเท่ากับมุมที่สี่ก็คือจะได้เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง ก็คือใช้สมบัติของการเท่ากัน อ่ะ ก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบหารสองก็ได้เท่ากับ เก้าสิบ เนาะ อ่ะ ดังนั้นก็สรุปได้แล้วนะคะ ก็คือดังนั้นมุม เอ ซี พี เท่ากับมุม บี ซี พี ซึ่งมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาโดยสมบัติของการเท่ากัน อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อนี้ในส่วนของหัวข้อที่ห้านะคะ